ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 231 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยโดยมีราคาเริ่มต้นเดือนละ 20-30 บาทเท่านั้น ขอบคุณทุกๆคนมากโอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ฟานลี่เทียนนะครับได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำพูดของฟานลี่เทียนนั้นทำให้ยู่หงยี่นั้น รู้สึกนะครับเหมือนกับตัวเองนั้นถูกดาบนะครับทิ่มแทงลงไปในขั้วหัวใจ ความหวังสุดท้ายในใจของยู่หงยี่และคนอื่นๆที่อยู่ตรงนั้นมันได้หมดลงในทันที ยู่หงยี่นะครับสีหน้าของนางเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นางไม่อยากที่จะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนางได้แต่ส่ายหัวนะครับอยู่ลำพังไม่จริงไม่จริงท่านผู้อาวุโสท่านผู้อาวุโสฟานลี่เทียนท่านพูดแบบนี้ได้ยังไงก่อนที่ยู่หงยี่จะได้พูดประโยคจบนะครับอย่างไรก็ตามฟานลี่เทียนได้ตะโกนออกมาเสียก่อนหุบปาก เสียงตะโกนของเขานะครับทำให้ยู่หงยี่และคนอื่นต่างก็ตื่นตกใจ ลู่โจรู้สึกประหลาดใจในการกระทำของฟานลี่เทียนนะครับที่เขานั้นมีความตั้งใจที่แน่วแน่ถึงขนาดนี้นี่ถือเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองนะครับนับจากนี้ไปฟานลี่เทียนจะต้องรับใช้จินถิงซานแน่นอนครับฟานลี่เทียนนั้นถือเป็นหนึ่งในสมบัติอันล้ำค่าของจินถิงซานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนพระเอกของเราจะทำยังไงให้เขาได้พลังกลับมานั้นก็ค่อยว่ากันในอนาคตเนาะทันใดนั้นเองเลงลัวก็ได้พูดขึ้นมา สถานการณ์ในปัจจุบันของสำนักแห่งความบริสุทธิ์ส่วนใหญ่แล้วล้วนแล้วแต่จะ เป็นการกระทำของม่อฉีทุกความชิบหายนี้นั้นมาจากม่อฉีทั้งสิ้น เจ้าสำนักของพวกเจ้านะยิ่งไปกว่านั้นเขาคนนั้นยังถูกมอลีแห่งพระราชสำนักควบคุมอีกเรื่องนี้นั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับยู่หงยี่ข้าคิดว่าพวกเรานั้นควรที่จะปล่อยพวกนางไปดีกว่าในสายตาของเล่งลั่วนะครับมีเพียงแค่มอลี่เท่านั้นมอลี่และมอฉีที่สมควรตายเมื่อได้ยินคำพูดของเล่งลั่วฟานลี่เทียนนั้นก็ได้คารวะเพื่อเป็นการขอบคุณนี่ถือเป็นสิ่งที่ตัวเขานั้นไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะครับว่าจะได้ยินมาจากชายที่เป็นมหาวายร้ายอันดับหนึ่งอย่างเล่งลั่วชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของลำดับทมิฬเมื่อ300ปีก่อนสีหน้าของลู่โจก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับตัวเขาแอบใช้ความคิดอยู่ในใจเสียมากกว่าเฮ้อ ข้าดูเหมือนคนที่ชั่วร้ายไร้ความปราณีสำหรับพวกเขาขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอแต่เริ่มเดิมทีเองนะครับพระเอกของเราก็ไม่ได้ใจจืดใจดำที่คิดจะขุดหัวคนพวกนี้อยู่แล้วพระเอกตั้งใจที่จะปล่อยยู่หงยี่ไปอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ลู่โจนะครับกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ในตอนนั้นเองหยวนเอ๋อก็ได้ชี้ไปที่รถม้าลอยฟ้านะครับที่อยู่เหนือแท่นบูชาเสียก่อนท่านอาจารย์นั่นมันสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่จากสำนักอเวจีกำลังหนีไปแล้วเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็จ้องไปที่รถม้าด้วยความโกรธตัวเขาได้โค้งคำนับก่อนจะพูดขึ้นอาจารย์ศิษย์เต็มใจที่จะควบคุมรถม้าล่องเมคาเพื่อไล่ล่าคนทรยศพวกนั้นเองลู่โจนะครับกระโดดขึ้นไปบนรถม้าตัวเขาเหลือบมองไปที่ผู้คนที่อยู่บนพื้นก่อนจะพูดขึ้นเอาล่ะไปกันได้แล้วหลังจากที่ทุกคนนะครับหันกลับไปที่รถม้าของอเวจีรถม้าของสำนักอเวจี รถม้าคันนั้นก็ได้หนีไปไกลแล้วด้วยความเร็วที่น่าทึ่งบางทีพวกของลู่โจอาจจะตามไม่ทันก็เป็นได้ท้ายที่สุดแล้วรถม้าคันนั้นนะครับถูกขับเคลื่อนไปด้วยยอดฝีมือถึง4คนยิ่งไปกว่านั้นรถม้าล่องเมคานะครับยังอยู่ที่ป่าสภาพที่เป็นผืนป่านี้นะครับมันทำให้ความเร็วของรถม้านั้นลดลงนั่นเอง หยวนเอ๋อตัวน้อยของเราเองนะครับนางก็รีบบินกลับขึ้นไปบนรถม้านางไม่ลืมที่จะแลบลิ้นล้อเลียนไปที่ทิศทางของยู่หงยี่หลังจากที่นางนั้นได้ทำท่าทีล้อเลียนเสร็จหยวนเอ๋อก็ได้พูดออกมา ข้านั้นจะเห็นแก่ผู้อาวุโสฟานลี่เทียนวันนี้ข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าเองฟานลี่เทียนนะครับได้แต่ไอออกมาท้ายสุดแล้วตัวเขาก็ได้แต่พูดออกมาเฮ้อแม่สาวน้อยนั่นไม่ใช่วิธีการใช้อาวุธระดับสวงสวรรค์หรอกนะเฮ้อะไรกัน ฟานลี่เทียนพูดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์หรือเป็นอาวุธระดับโลกมนุษย์เมื่อมันได้มีเจ้าของอาวุธชิ้นนั้นก็จะมีสายสัมพันธ์ที่ผูกกับเจ้าของ ยังมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับ <coughs> ยิ่งมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับ อาวุธนั้นมากเท่าไหร่อาวุธชิ้นนั้นก็จะแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นข้าเห็นเจ้าใช้อาวุธก่อนหน้านี้แล้วแม้ว่าการเคลื่อนไหวของเจ้านั้นจะแข็งแกร่งและงดงามรวมไปถึงทรงพลังแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังไม่ได้รับการขัดเกลาที่ดีพอตัวเขาได้เอื้อมมือไปที่นะครับหยิบจุกขวดฝาน้ำเต้าของตัวเองก่อนที่จะดึงออกมาและวางไว้บนฝ่ามือไหนลองยกฝ่ามือขึ้นมาดูสิหยวนเอ๋อได้พูดกลับไปในทันทีเอ๋เรื่องง่ายๆน่าผู้อาวุโสหยวนเอ๋อก็ได้โบกฝ่ามือนะครับในตอนนั้นเองสายสะพายนิพพานของนางนั้นก็ลอยระร่องไปหาฝ่ามือของฟานลี่เทียน สายสะพายนั้นนะครับได้พันรอบๆจุกน้ำเต้าอย่างง่ายดายใบหน้าของหยวนเอ๋อนั้นยังคงดูสบายๆนางไม่ได้ใช้ความพยายามมากมายอะไรนักนะครับกับการทดสอบนี้ งั้นลองใส่มันกลับเข้าไปที่น้ำเต้าสิฟานลี่เทียนได้ยกน้ำเต้าในมือของตัวเองขึ้นมานะครับหยวนเอ๋อก็ได้พยายามควบคุมสายสะพายให้ขยับเข้าไปใกล้ๆกับขวดน้ำเต้าปุ๊ฟหยวนเอ๋อทำพลาดปุ๊ฟนางทำพลาดอีกครั้งฟุฟและแล้วก็พลาดอีกครั้งหยวนเอ๋อนั้นนะครับนางรู้สึกรำคาญนางจึงรีบใช้พลังลมปราณของตัวเองเพิ่มเติมไปที่สายสะพายนิพพานได้ลอยเคว้งคว้างเกี่ยวกาดอยู่ในอากาศนะครับมันดูทรงพลังเหมือนกับกำลังจะฆ่าใครสักคนพุฟหยวนเอ๋อนั้นยังคงทำพลาดเป็นครั้งสุดท้าย แม้ว่ามันจะดูงดงามและแสนจะเรียบง่ายนะครับ แต่ถึงแบบนั้นหยวนเอ๋อก็ไม่สามารถทำได้นี่เป็นเรื่องที่แปลกมากกับบททดสอบธรรมดาธรรมดาของฟานลี่เทียนแม้แต่ลิงลัวนะครับยังสนใจกับบททดสอบที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้ตัวเขาได้แต่ขบขันกับสิ่งที่หยวนเอ๋อทำหยวนเอ๋อเห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมาอย่างขุ่นเคืองเฮ้นี่มันอะไรกันเจ้าตั้งใจที่จะทำให้ข้านั้นกลายเป็นตัวตลกอย่างนั้นสินะฟาลี่เทียนได้แต่ส่ายหัวนะครับตัวเขาหยิบจุกไม้ออกมาจากสายสะพายนิพพานก่อนที่จะปิดลงมันบนขวดด้วยตัวเองตัวเขานั้นได้สะบัดเพียงแค่หัวแม่มือนะครับอย่างเบาๆในตอนนั้นเองแต่ว่าจุกฝาขวดน้ำเต้านะครับกลับปิดลงบนปากขวดอย่างพอดีเป๊ะเลยตัวเขาได้จับมันด้วยฝ่ามือนะครับของตัวเองก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อมือมนุษย์นะมันคืออาวุธที่ดีที่สุดแล้วถ้าหากเจ้าต้องการจะควบคุมสายสะพายนิพพานให้ได้สมบูรณ์ 100% เจ้านั้นต้องควบคุมมันให้ได้เหมือนกับมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายต้องควบคุมมันให้เหมือนกับมือของเจ้าเองฟานลี่เทียนนะครับกำลังสอนและพูดถึงการใช้มือเป็นอาวุธมันเป็นแนวคิดที่ถูกต้องแล้วนั่นเองหยวนเอ๋อได้แต่ทำหน้ามุยนะครับก่อนจะพูดออกมาเฮ้ข้าน่ะไม่เชื่อเจ้าหรอกคนเดียวที่ข้าจะเชื่อนั้นคือท่านอาจารย์ของข้าเท่านั้น หลังจากพูดจบนางก็เดินไปหาลู่โจนะครับ ฟานลี่เทียนได้แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ตอนนี้นะครับตัวเขาไม่ได้มีพลังวรยุทธ์อะไรเนื่องจากตัวเขาสูญเสียพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไปแม้ว่าเขาจะพยายามถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่มีให้หยวนเอ๋อมากขนาดไหนยังไงซะหยวนเอ๋อเองนางก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อถือนะครับนอกจากนี้นางยังเป็นศิษย์ของจินถิงซานดูเหมือนว่าตัวเขานั้นอาจจะก้าวก่ายเรื่องไม่เป็นเรื่องมากจนเกินไปในท้ายที่สุดแล้วตัวเขาก็ได้คารวะลู่โจก่อนที่จะพูดขึ้น ข้าขอโทษด้วยท่านผู้อาวุโสข้านั้นได้ยุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องได้โปรดอภัยให้ข้าผู้นี้ด้วยลู่โจรูปเขานะครับก่อนจะพูดออกมาไม่เป็นไรหรอกฟานลี่เทียนนั้นถือว่าเป็นยอดฝีมือลำดับหนึ่งของสำนักแห่งความบริสุทธิ์นะครับเขาเป็นชายที่อยู่ในรุ่นเดียวกับคนในตำนานอย่างเล่งลั่วทั้งความรู้และประสบการณ์ที่เขามีนั้นมากมายจนคนรุ่นใหม่ไม่อาจที่จะสามารถเทียบเคียงได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ตัวเขานั้นเต็มใจที่จะสอนคนรุ่นใหม่แบบนี้ยิ่งไปกว่านั้นลู่โจในก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีเวลาสั่งสอนลูกศิษย์อีกด้วย ลู่โจจึงไม่รอช้านะครับหันมองไปที่หยวนเอ๋อก่อนจะพูดออกมา หยวนเอ๋อสิ่งที่ผู้อาวุโสฟานลี่เทียนพูดนะถูกต้องแล้วอันที่จริงเจ้าควรจะฝึกฝนตัวเองควบคู่ไปกับการใช้อาวุธของเจ้าให้เชี่ยวชาญเจ้าน่ะควรที่จะขอบคุณผู้อาวุโสฟานลี่เทียนและจำไว้ให้ดีจงฟังคำเตือนของเขาซะข้าจะใช้เวลาสั่งสอนเจ้าให้มากกว่านี้ถ้าหากกลับไปที่จินถิงซานขอขอบคุณค่ะท่านอาจารย์หยวนเอ๋อพูดออกมาอย่างมีความสุขลู่โจมองไปที่ขวดน้ำเต้านะครับที่ฟานลี่เทียนจากนั้นถามออกมาในทันทีนั่นมันอาวุธระดับสวงสวรรค์อย่างนั้นเหรอฟานลี่เทียนที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับต้องตกตะลึงเล็กน้อยนะครับเขาไม่คาดคิดว่าลู่โจจะมองออกตัวเขาพยักหน้าก่อนจะพูดออกมาสายตาของท่านผู้อาวุโสช่างเฉียบแหลมจริงๆเอาละสิครับตาแก่ขี้เมาของเรานะครับจอมมีไร ฟานลี่เทียนไอขวดน้ำเต้าที่ตัวเขาใช้ใส่ดื่มเหล้าอยู่เสมอๆใครจะไปคิดล่ะครับว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดอาวุธระดับสวงสวรรค์หนำซ้ำนะครับพระเอกของเราก็ดูเหมือนว่าจะออกตัวปกป้อง กับฟานลี่เทียนคนนี้ด้วยเนาะเพราะว่าการที่เขาสอนสั่งหยวนเอ๋อนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนั่นเอง ฟานลี่เทียนนะครับหลังจากพูดจบ ในส่วนของเร่งรั่วก็ได้พูดออกมาขวดน้ำเต้าอย่างนั้นเหรอช่างน่าสนใจจริงๆในฝั่งของฟานลี่เทียนได้พูดมาในทันทีว่าข้าก็แค่โชคดีเท่านั้นในตอนนั้นที่ป่าแห่งความมืดป่าแห่งความมืดได้ถูกไฟไหม้เผาทำลายไป49วันมีเพียงของสิ่งนี้เท่านั้นที่เหลือรอดมาได้ฟาลี่เทียนนั้นได้ยกขวดน้ำเต้าออกมาอย่างพึงพอใจนะครับก่อนจะแกว่งมันไปมาแม้ว่ามันจะดูเหมือนไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรแต่ยังไงซะขวดน้ำเต้าอันนี้ก็ยังคงเป็นอาวุธดับสวงสวรรค์มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะรักษาอาวุธล้ำค่าแบบนี้เอาไว้หลังจากที่ตัวเขานั้นสูญเสียพลังวรยุทธ์ทั้งหมดไปรถม้าล่องเมคาได้ออกจากป่านะครับมันได้บินไปอย่างรวดเร็วราวกับดาวตกที่พุ่งไล่ตามทิศทางของรถม้าของฝั่งสำนักอเวจีแม้ว่าความเร็วทั้งหมดนะครับของรถม้า จากรถม้าล่องเมคาจะมีมากแค่ไหนแต่ในเวลานี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถไล่ตามรถม้าจากสำนักอเวจีทันได้แล้ว ในเวลานี้นะครับตวนมูเซิงก็ได้พูดขึ้นในทันทีท่านอาจารย์การที่จะตาม รถม้าของสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ที่ขับเคลื่อนอยู่นะมันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากสำหรับศิษย์เมื่อพวกเขารวมพลังกันแน่นอนมันย่อมมีพลังมากกว่าศิษย์ ศิษย์พี่สามข้าจะช่วยท่านเองหยวนเอ๋อได้พูดขึ้นการออกบินของรถม้าล่องเมคานะครับขึ้นอยู่กับคนที่ควบคุมพังงายิ่งพลังวรยุทธ์ขับเคลื่อนมากแค่ไหนรถม้าก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นโดยปกติแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับลู่โจนั้นรู้เรื่องนี้ดีตัวเขาได้ตอบกลับไปไม่เป็นไรยังไงซะอยู่เฉิงไคนั้นได้ถูกพลังมนตราของข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงเจ้านั้นจะต้องปรากฏตัวขึ้นแน่ไม่ช้าก็เร็วหยุดไล่ตามเจ้าพวกนั้นเสียเถอะอยู่เฉิงไคนั้นนะครับเป็นคนที่ไม่เคยหยุดฝันตัวเขาฝึกฝนตัวเองเพื่อหวังให้แข็งแกร่งที่สุดในโลกลำพังยู่เฉิงไคที่ไร้พลังมีเหรอในส่วนของสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับจะเชื่อฟังคำสั่งตัวเขาไม่สามารถดูแลสี่สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ได้เป็นแน่ฮะ ในตอนนั้นนะครับลู่โจตอนนี้ดูไร้อารมณ์เอาล่ะกลับไปที่กินถิงสารซะในตอนนั้นเองนะครับณป่าแห่งหนึ่งที่อยู่ถัดไปแสงอาทิตย์ได้สาดส่องลงมาบนใบไม้นะครับที่ร่างเปลือยเปล่าของซือวู่หยาแสงอาทิตย์ตกกระทบกับร่างกายของเขานะครับจนเกิดเงาขึ้นบนพื้นตัวเขาในตอนนี้นะครับได้พิงต้นไม้ต้นหนึ่งเอาไว้ หน้าอกของเขานะครับมันถูกสลักด้วยพลังตัวหนังสือที่มีประทับเอาไว้ด้วยคำว่าผนึก ตัวหนังสือนั้นนะครับอยู่บนหน้าอกของเขาฝังลึกราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังของตัวเขาซือวู่หยาได้มองขึ้นไปบนฟ้านะครับในตอนนั้นเองเขาได้เห็น เขาได้เห็นยู่เฉิงไคบินมายู่เฉิงไคร่อนลงมาอย่างสง่างามนะครับตัวเขาได้ถือกระบี่นิลโลหิตหนึ่งในสุดยอดอาวุธระดับสวงสวรรค์ในมือขวายู่เฉิงไคนะครับได้แทงมันลงบนพื้นเพื่อช่วยที่จะพยุงตัวเองตัวเขานั้นนะครับไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรที่มุมปากของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือดเฮ้อเคล็ดวิชาผนึกมนตราท่านอาจารย์เก็บไพ่ตายเอาไว้เยอะจริงๆสีหน้าของซือวูยานะครับได้พูดออกมาใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ดูขมขื่น เฮ้อดูเหมือนว่าเจ้านั้นจะต้องเจอกับเรื่องที่ยากลำบากเข้าซะแล้วล่ะนะศิษย์น้องเจ็ดอยู่เฉิงไคได้พูดขึ้นนะครับขณะมองไปที่ด้านหน้าเฮ้อ พวกเราน่ะเป็นพี่น้องกันศิษย์พี่ไม่ต้องสุภาพกับข้าแบบนั้นหรอกข้าได้แต่โทษความไม่ระวังของข้าเองข้าคิดว่าตัวเองนั้นจะล่อท่านอาจารย์ไปที่กุ้ยนิ้วเพื่อให้ท่านอาจารย์ นั้นหลงกลและเพื่อให้ศิษย์พี่จัดการกับยู่หงยี่ไปได้แล้วแต่น่าเสียดายจริงๆสือวูหยานั้นได้พูดขึ้นเอาละสิครับใครกันแน่ที่โดนตาผนึกของ ในส่วนของลู่โจอยู่เฉิงไคได้ยกมือซ้ายก่อนที่จะ พูดขึ้นนะครับ บัดนี้นั้นเขาได้บุญพุมปำและพริบตาเดียวเท่านั้นนะครับลูกบอลพลังได้ลอยขึ้นไปบนต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของตัวเขานะครับมันได้ทะลอยทะลุต้นไม้ต้นนั้นไปตัวเขาพยายามควบคุมอารมณ์ก่อนที่จะพูดออกมาเฮ้อไม่เป็นไรหรอกอยู่หงยี่และยอดฝีมือทั้งเจ็ดในตอนนี้ไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัวของเราอีกต่อไปแล้วในตอนนี้สำนักแห่งความบริสุทธิ์มันก็เหลือแค่ชื่อในตอนนี้เราบรรลุเป้าหมายของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ไปศิษย์น้องถ้าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือของเจ้าเรายอดฝีมือทั้งเจ็ดก็คงจะไม่ถูกโค่นลงอย่างง่ายขนาดนั้นหรอกแน่นอนสือวูหยาได้แต่ไอออกมา <coughs> อยู่เฉิงไคได้หันไปมองที่สือวูหยาด้วยความงุนงง พลังผนึกมนตรารถม้าล่องมีค่าสัตว์ขี่อย่างบีเอียนดูเหมือนว่าท่านอาจารย์ของพวกเรานั้นยังคงน่าประทับใจเช่นเคยไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ทำไมอาจารย์ถึงต้องมายุ่งเรื่องในครั้งนี้ทั้งที่ตัวเองอายุมากขนาดนี้กันอยู่เฉิงไคได้พูดออกมาอย่างใจเย็นน้ำเสียงของเขาได้เปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นน้ำเสียงแห่งความมืดมนแทนเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวเขาไม่พอใจกับเรื่องในครั้งนี้สือวูหยาได้พูดกลับไปบางทีท่านอาจารย์ อาจจะกำลังประสานข้อดีทั้งหมดของเคล็ดวิชาทั้งหลายเพื่อที่จะยื้อชีวิตตัวเองเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับยู่เฉิงไคกอดอกเฮ้อถ้าหากเรื่องแบบนั้นมันเป็นได้จริงแล้วทำไมป่านนี้ถึงไม่มีใครทำสำเร็จล่ะโลกแห่งการฝึกฝนยุทธภพนั้นมีมาเนิ่นนานมีอัจฉริยะมากมายนะครับที่อยากที่จะฝืนลิขิตชะตาชีวิตเพื่อแสวงหาชีวิตที่เป็นนิรันดร์แต่ถึงแบบนั้นท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถทำมันเป็นฝันที่จริงได้ อย่าเพิ่งโกรธไปเลยสิพี่ใหญ่อย่าถือสาเรื่องนี้กับท่านอาจารย์เลย แม้ว่าสือวูยานะครับจะถูกผนึกพลังมนตราเข้าแต่ถึงแบบนั้นตัวเขากลับไม่รู้สึกขุ่นเคืองหรือโกรธแค้นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว อยู่เฉิงไห่ได้ลุกขึ้นมานะครับก่อนที่จะถอนหายใจเฮ้อโชคดีจริงๆที่เจ้าอยู่ที่นี่ศิษย์น้องสือวูยาสายหัวนะครับตัวเขานั้นกำลังนึกถึงสถานการณ์ภายในป่าก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้ช่วยอะไรท่านหรอกศิษย์พี่ถ้าหากข้าไม่ได้ใช้ของของศิษย์พี่ป่านนี้ข้านั้นคงถูกท่านอาจารย์จับตัวไปแล้วอยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้วและพูดขึ้นข้าสงสัยจริงๆท่านอาจารย์ไม่เคยที่จะใช้เคล็ดวิชาอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดมาโดยตลอดแล้วเหตุใดกันใหญ่ในวันนี้ตัวท่านอาจารย์นั้นถึงได้ใช้มันออกมาถึงแม้ว่าพลังของมันนั้นจะไม่ดูยิ่งใหญ่อะไรแต่การควบคุมของท่านอาจารย์นั้นมันเสถียรและอยู่เหนือกว่าพลังของข้าเสียอีก สือวูยานะครับพยายามลุกขึ้นมาอย่างยากลำบากตัวเขาพูดขึ้นเฮ้อท่านอาจารย์ได้ใช้ผนึกมนตราออกมาข้าคิดว่าท่านอาจารย์นั้นคงจะเตือนพวกเราก็เลยใช้เคล็ดวิชาของศิษย์พี่ขึ้นก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสรุปว่าคนที่โดนในส่วนของ การผนึกกักขังนะครับรูปแบบใหม่สมบูรณ์ 100% ของพระเอกเข้าไปนั้นจะเป็นในส่วนของศิษย์ลำดับที่7ศิษย์ลำดับที่7สือวูหยานะครับ แต่เริ่มเดิมทีนั้นก็คิดที่จะใช้กับยู่เฉิงไห่นั่นแหละครับแต่ว่าไอ้สือวูหยาเนี่ยมันเป็นตัวตายตัวแทนนะครับอารมณ์เป็นแบบล่อผู้เป็นอาจารย์อย่างลู่โจนะครับให้ยู่เฉิงไห่นั้นได้ไปจัดการกับศัตรูพระเอกของเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าจะเป็นยู่เฉิงไห่หรือสือวูหยาแต่ที่แน่ๆยังไงซะมันก็เป็นศิษย์ทรยศขอแค่ได้ โดนการ์ดผนึกมนตราการ์ดผนึกกักขังมันก็นั่นแหละครับค่าเท่ากันก็มาดูกันว่าไอ้สือวูหยาเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขหรือว่าจะต้อง พาแบกหน้าของตัวเองนะครับกลับไปที่จินถิงซานในเร็ววันนี้บอกได้เลยครับเข้มข้นทุกตอนโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ